สาม เหตุผลทำไม True ถึงคว้าลิซ่าแบล็คพิงค์มาเป็นพรีเซนเตอร์ TrueX แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะทาง True ได้เปิดตัวแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่า TrueX โดยแบรนด์นี้จะเน้นเรื่องเทคโนโลยีที่จะเข้ามาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ และก็ได้ลิซ่าแบล็คพิงค์มาเป็นพรีเซนเตอร์เช่นเคย เรามาลองวิเคราะห์ถึง สาม เหตุผลที่ทำไม True ถึงตัดสินใจเลือกลิซ่ามาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ TrueX กันค่ะ หนึ่ง. ภาพลักษณ์ที่ทรงอิทธิพลระดับโลกของลิซ่าที่ไม่ได้ดังแค่ในระดับเอเชีย แต่ดังไกลไปทั่วโลก การคว้าตัวเธอมาเป็นพรีเซนเตอร์วิธีนี้จะช่วยยกระดับให้ True มีภาพลักษณ์เป็นแบรนด์ระดับสากล ที่เป็นผู้นำคอนเทนต์ระดับโลก สอง. เป็นการเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ฐานแฟนคลับหลักของลิซ่า วิธีนี้เป็นทางลัดในการสร้างการรับรู้ให้กับแบรนด์ได้เป็นอย่างดี การนำเสนอไลฟ์สไตล์ของลิซ่าผ่านการใช้โซลูชันต่างๆ ที่นำเทคโนโลยีเข้ามาตอบโจทย์การใช้ชีวิตในปัจจุบัน ซึ่ง TrueX คือซูเปอร์แอปที่รวมบริการดิจิทัลโซลูชันของ True ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่อย่างครบวงจร สาม. เป็นการยกระดับแบรนด์ True สู่ Tech Company ลิซ่าสะท้อนตัวตนของคนรุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีอยู่ในชีวิตประจำวันทุกวัน แบรนด์ TrueX จะมาช่วยทำให้ภาพลักษณ์การเป็นบริษัทเทคโนโลยีของ True ชัดเจนขึ้น เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้น ด้วยพลังของการมีอยู่ของแพลตฟอร์ม และการมีฐานลูกค้าหลายสิบล้านคนในมือของ True จะช่วยให้ True ขยับเข้าสู่แบรนด์ที่เป็นระดับสากลได้เร็วมากขึ้น